และกูรูเราจะมีหน้าผ่องใส หรือหน้าแหกแตกระเบิดกันไปเลยผู้ที่เป็นเจ้าของห้องก็คือ
ไก่ข้อสอง
คุณ โจอี้ มาก้มทำไมคือคุณตรงกันไหมเอ่ย โจอี้บอยครับ
นี่
เชื่อเมียเหมือนกัน
นี่คู่นั้นน่ะทะเลาะกันตั้งนานไม่ถูกเลย
คุณไม่ถูกอะไรเลยคุณพอจะมีลุ้นบ้าง
เป็นไง มีทั้งคู่เลยเป็นไง
โอ้โหดู
ทำไมไม่เรียกคุณอีบอย
โอ้โห รับรองว่าเราได้เห็นพี่สมรักกับพี่อ้อยนี่เถียงกันตลอดทั้งรายการอย่างแน่นอนครับ แต่แม่วันนี้กูรูพี่มาร์คของเรานี่ก็พลาดไปนิดเดียวครับ และเก่งจริงๆครับสำหรับคู่นี้ที่วิเคราะห์ถูกว่าน่าจะเป็นบ้านของคุณโจอี้บอยครับ
ก็เป็นบ้านผมเองครับ เป็นบ้านที่ปลูกไว้ให้คุณแม่คุณพ่อมาเที่ยวนะครับ เป็นเหมือนกับบ้านตากอากาศที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าโมร็อกโกนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับ คุณโจอี้บอยนี่แกชอบตกแต่งสไตล์โมร็อกโก ที่โดดเด่นในเรื่องของการให้ความรู้สึกอลังการ และการใช้โทนสีชมพูอมส้ม ซึ่งเป็นสีท้องถิ่นของชาวโมร็อกกันครับ เพื่อความรู้สึกที่อบอุ่นและมีชีวิตชีวานั่นเองแหมเห็นชอบฮิปฮอปแต่ข้างในจิตใจนี่ก็อบอุ่นเหมือนกันนะครับ และก็เป็นคู่ของคุณบ๊อบกับคุณเฮียงครับที่นำไปก่อน1คะแนน ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับกับบ้านเจ้าปัญญาสักครู่เดียว
ต้อนรับท่านผู้ชมนะกลับเข้าสู่รายการบ้านเจ้าปัญญานะครับดูไปแล้วบ้านของท่านจะเป็นบ้านที่ถูกต้องบ้านที่อยู่แล้วก็มีความสุขด้วยถึงแม้ว่าเราจะตอบไม่ถูกนะ
ผมอายจะชินแล้วครับตามสบายเลย
นี่ชินแต่นี่ไม่ชิน
อ้าวมาอีกหนึ่งคะแนนทางด้านนี้จะเป็นเรื่องราวคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้าน ผมมีสองแบบมาให้ดู สามีภรรยาปรึกษากันถามหน่อยเถอะท่านผู้ชมดูไปแล้วฮะแล้วดูว่าบ้านของท่านเป็นอย่างนี้หรือไม่ดูแล้วตอบหน่อยว่าบ้านไหน อยู่แล้วรวย
โอ้โห ตั้งใจดูดีๆนะครับ ว่าบ้านแบบไหนที่ช่วยให้เราประหยัดเงินได้ดีกว่ากัน
หลังที่หนึ่งมาครับ เป็นแบบนี้ดูไปเลยนะมีมุมรอบเลยมีสระด้วยนะฮะมีต้นไม้ใหญ่หมุนข้างหลังมีลานให้จัดกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลย นะนี่ดูเป็นแพลนเลยดีกว่า ขวาตรงหรอก
บ้านอยู่แล้วอะไรนะครับ
อยู่แล้วรวย
อันนี้รวยแล้วค่อยไปอยู่
รวยแล้วก็ไปอยู่
รวยแล้วค่อยอยู่เนี่ย
แต่อยู่แล้วมันต้องรวยต่อไปไงเลือกอันไหน
เนี่ยรวยแล้วค่อยไปอยู่บ้านหลังเนี้ย
ก็จะมีต้นไม้ทางด้านทิศเหนือแล้วมีลานให้จัดกิจกรรมมีแนวต้นไม้ด้วยแล้วมีสระน้ำอยู่ทางด้านเกือบๆก็เป็นเฉียงนี่ใช่ไหมตะวันตกเฉียงใต้ นะ ดูหลังที่สองครับท่านผู้ชมเราเลือกนะมีอยู่สองหลังบ้านไหนอยู่แล้วรวยครับหลังที่สองมาครับ นี่ ดูนะฮะตัวบ้านนี่ออกแบบเดียวกันเลยครับ แบบเดียวกันเลยครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ไอ้ร้านซีเมนต์หายไปแล้วครับมันออกเป็นสนามหญ้าต้นไม้อยู่ยังไงมีอยู่ด้วยสระหายไปนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ วางตำแหน่งทิศมุมเดียวกันหมด วิเคราะห์ได้เลยครับ
ตอนนี้ก็ดูหลักเรื่องของวิทยาศาสตร์เล็กน้อย
นี่เขาคนวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ประยุทธ์อยู่แล้วเอาวิทยาศาสตร์มาก่อนแล้วกันฮะ
แล้วดูอะไรของ
คือตามหลักการเนี่ย ถ้าเป็นประเทศไทยพระอาทิตย์มันจะอ้อมใต้8 เดือน
โอ้โห
แล้วอ้อมเหนือ
เขาร้องโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแปลว่าอะไร
วิทยาหลักการ
อย่างนี้เราทำธุรกิจร่วมกันนะเพราะเราเนี่ยเก่งไสยศาสตร์คุณเก่ง
แล้วพอพระอาทิตย์มันอ้อมใต้8 เดือนเนี่ยด้านใต้จะเป็นด้านที่รับแดดนานกว่าด้านเหนือพระอาทิตย์เวลามันส่องไปเนี่ยถ้าภาพที่1มันจะไม่มีอะไรช่วยต้านพระอาทิตย์เลยบ้านนี้อยู่แล้วร้อนแต่ว่าถ้าภาพที่2เนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่ ต่อเนื่องเลยครับบ้านเนี่ยหันหน้าทิศใต้ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี
มาฮวงจุ้ยแล้ว
แต่คือลมก็จะเข้าทิศใต้เช่นเดียวกัน
โอ้โห
ผมยังคิดว่าถ้าลมมันพัดผ่านน้ำเข้าไปในบ้าน
ความชื้น
ความชื้นมันเยอะอยู่แล้วไม่สบาย
คำถามบอกว่าอยู่แล้วรวยไม่ได้อยู่แล้วสบาย
ประเด็นมันอยู่ตรง
เดี๋ยวคุณมีคะแนนยัง
ไม่มี เขาบอกอยู่แล้วรวยใช่ไหม
เห็นไหมมุมมองมันไม่เหมือนกัน
สุขภาพร่างกายไม่ดีไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีแรงออกไปทำงานคือถ้าไม่ทำงานก็ไม่รวยหรอกค่ะ
อ๋อ
เอาละ
นะ
ผมเชื่อว่าหลายหลายคนที่มีบ้านกำลังมีหรือมีมาแล้วหรือกำลังปลูกปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยดูรายการนี้ดีๆของ SCG เนี่ยเขาจะให้คำตอบที่ดีๆไม่ว่าวัสดุไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตกลงเนี่ยเห็นแตกต่างแล้วมองคนละเรื่องเลยให้มั่นใจก่อน
ผมก่อนเลยครับมาเราอยากได้คะแนนที่2เราเลือกข้อ2ครับ
หมายเลข2นะอยู่แล้วรวยตะกี้สามีภรรยาปรึกษากันใช่ไหมตอนนี้ตรงกันไหมตรงกันไหมตรงกันไหม
ไม่ตรงเขาเลือกข้อหนึ่งแต่สำหรับหนิงแล้วเราไม่เราเป็นหลักคู่ว่าเสมอเสมอเราเลือกไปแล้วให้เขาเลือกข้อหนึ่งเราต้องพบกันที่ครึ่งทาง
โอเคผมตามภรรยาเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิด
เฮ้ยขนาดเราแพ้เรายังมาตามภรรยา
ใช่เพราะผม
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้คุณจับมือกันเลยเหรอผมขอจับบ้างนะ บอกลองคู่นี้เลือกหลังที่หมายเลข
2ครับ
ผมไปมาเยอะแล้ว
คู่ที่สองคู่ที่สองเอาคุณเลือกหลังอะไร
ผมส่วนตัวผมมาถึงแล้ว ตอบดิ
คุณอ้อยตอบหมายเลขอะไร
หมายเลข2
จบเลยจบเลย
เบอร์2มีปัญหาป่ะ
เคลียร์กันเอง ตอบว่า
เบอร์2
โอเคเปล่า
ไปเชื่อคนข้างบ้านเลย
บางทีเราต้องพึ่งคนข้างบ้านเหมือนกัน
โอ้ย เอาละครับบ้านไหนอยู่แล้วรวยผมก็ไม่รู้ และผู้ที่มาตอบจะต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอย่าไปนึกเองต้องมีสถาปนิกมาช่วยดูแลเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทสถาปนิก 49 หรือ 49 ทุกคนรู้จักกันดีอดีตนายกสมาคมสถาปนิกเลยนะเนี่ยคุณเล็กประภากรครับเชิญครับ
อยากชนะมาก
คุณมาทำอะไรผม
ผมบอกเบอร์หนึ่งนะใช่ไหมอาจารย์
โอ้โหเอามาที่เลย
แล้วถ้าออกเบอร์2ผมโดนชกไหม
แล้วเป็นเบอร์หนึ่งนี่ก็จะโดนชกหรือเปล่า ดูนะครับว่า3ครอบครัวนี้
ปลอดภัยนะปลอดภัยครับ
จะตอบถูกทั้งหมดหรือผิดทั้งหมดตอนนี้จะมีคะแนนเก็บหรือไม่บ้านที่อยู่แล้วรวยนะครับ หลังที่1หรือ2คำตอบก็คือ
ผิดแล้วนะ
หลังที่2ครับ
ผมเนี่ยเมื่อกี้ผม
จะพูดอีก ฟังทางด้านนี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วเขาดูจากอะไรดูตรงน้ำมีผลใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างมีผลหมดเลยครับ
แล้วคนจะดูได้ไงเพราะว่าตอนนี้บ้านก็ตำแหน่งก็เหมือนกัน
เมื่อกี้เนี่ยคุณบ๊อบใช้หลักวิทยาศาสตร์ซึ่งมีส่วนถูกมากเลยครับ ประเทศไทยเนี่ยเราตั้งอยู่ทางซีกโลกทางเหนือ แดดนะฮะจะอยู่มาอ้อมมาทางใต้แล้วประการหนึ่งลมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยลมเนี่ยจะพัดมาทางตะวันตกเฉียงใต้8 เดือนประมาณ 8-9 เดือนนี่ตลอดเวลา
เอาดีๆถ้าเราดูทิศเหนือ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ใต้อยู่ล่างนะ
ใต้อยู่ล่าง
ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือพัดขึ้นไปทางเหนือ
ถูกต้อง
เหนือนี่เองนี่คือแนวลมนี่คือแนวลมขวางนี่ก็คือตะวันออกตะวันตกก็คือแนวแดด
ใช่ ถูกต้อง
แล้วกำลังจะบอกว่า
ถ้าเรา มีพื้นที่เป็นพื้นดาดคอนกรีตที่มีความร้อนอยู่เนี่ยตอนกลางวันเนี่ยแดดก็พื้นคอนกรีตเนี่ยก็จะรับความร้อนเอาไว้ ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับความร้อนก็เริ่มคลายขึ้นมาคอนกรีตก็คลายออกมาลมที่พัดผ่านเนี่ยแหละครับก็จะพัดเอาความร้อนเข้าไปชโลมบ้านหมดเลย
โอ้โหบ้านเราก็ร้อนแล้วก็ร้อน
ก็ร้อนก็ร้อนนั่นแหละครับส่วนหลังที่สองเนี่ยพื้นที่เป็นพื้นหญ้าการดูดซับความร้อนเนี่ยเขาน้อยกว่าพื้นคอนกรีตแน่นอนฉะนั้นความเย็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากพื้นหญ้าเนี่ยก็จะนั่นขึ้นมาน้อยนะฮะความร้อนน้อยกว่าความเย็นลมก็จะพัดเอาความเย็นขึ้นมางั้นหลังที่สองเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอยู่สบายกว่า
โอ้ไปดูประเด็นเรื่องของลม
ในเมืองไทยเนี่ยเราหน้าต่างเนี่ยเราเปิดทางทิศเหนือเนี่ยแดดจะไม่โดนทางทิศเหนือนี่แดดไม่มีนะครับ
ทิศเหนือคุณมีหน้าต่างได้อย่างเต็มที่
มีหน้าต่างเปิดได้เต็มที่ครับ
นี่แหละครับสิ่งที่เราทุกคนควรจะตระหนักเวลาสร้างบ้านเป็นอันดับต้นๆนั่นก็คือทิศทางของแดดและลมครับ เพราะถ้าบ้านร้อนค่าไฟก็จะเล่นงานเงินในกระเป๋าเราทุกคนอย่างแน่นอน แต่ถ้าบ้านของคุณจำเป็นต้องหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ซึ่งต้องเผชิญกับแสงแดดโดยตรงแล้วล่ะก็ในปัจจุบันได้มีการออกแบบไม้ระแนงบังแดดเพื่อช่วยกั้นแสงแดดแต่ไม่กั้นทิศทางลม ซึ่งไม้ระแนงนี้จะช่วยลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศได้ถึงเกือบ 20% เลยล่ะครับ นอกจากไม้ระแนงบังแดดแล้วในปัจจุบันมีนวัตกรรมใหม่ในการป้องกันบ้านร้อนอีกทางหนึ่งนั่นก็คือบล็อกปูพื้นคูพลัสที่มีความสามารถพิเศษในการดูดซับและเก็บกักน้ำเอาไว้ในก้อนบล็อกได้เป็นอย่างดี โดยวิธีการใช้ก็สะดวกรวดเร็วเพียงคุณรดน้ำลงไปเจ้าบล็อกปูถนนคูพลัสก็จะทำหน้าที่ในการดูดซับและกักเก็บน้ำเอาไว้ในก้อนบล็อก จากนั้นเมื่อแสงแดดส่องมากระทบน้ำที่อยู่ในก้อนบล็อกปูพื้นจะระเหยขึ้นมาเป็นไอน้ำที่เย็นนั่นเองครับ ส่วนการช่วยลดความร้อนภายในบ้านนั้นเรายังมี